สวัสดีชาวเพจเช่นเคยครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องวัดวรเชษฐาราม และวัดวรเชษฐ์สองวัดนี้ชื่อคล้ายๆกันครับ แต่อยู่กันคนละที่ อยู่ในอยุธยาเหมือนกัน แต่อีกวัดหนึ่งอยู่ในเกาะ อีกวัดหนึ่งอยู่นอกเกาะ แต่ละที่มีความเชื่อว่ามีพระบรมอัฐิของพระนเรศวรอยู่ในวัด ซึ่งวัดวรเชษฐ์ก็บอกว่าตัวเองมี วัดวรเชษฐารามก็บอกว่าตัวเองมีนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดถึงว่าวัดไหนมีวัดไหนไม่มี แต่ว่าเราจะมาฟังไปพร้อมๆกันเลยกันแล้วกันนะครับ สองวัดนี้มีประวัติเหมือนกันจนน่าแปลกใจครับ แต่อยู่กันคนละที่นะครับ วัดนี้เป็นวัดสำคัญที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้จักหรือเรียกง่ายๆว่าถูกลืมนั่นเอง ที่พูดว่าสำคัญแต่ถูกลืมนั้นก็เพราะว่าวัดนี้ถูกสร้างด้วยจุดประสงค์เดียวก็คือเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลของสมเด็จพระเอกาทศรส ทรงสร้างเพื่ออุทิศพระราชกุศลถวายพระเพลิงแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้เป็นพระเชษฐา ปัจจุบันนี้ถึงแม้จะเหลือเพียงซากปรักหักพังนะครับ แต่ก็ยังเห็นเค้าโครงร่างของสถานที่ถวายพระเพลิงศพอยู่ และอีกทั้งวัดนี้ยังเป็นสถานที่เก็บพระบรมอัฐิของสมเด็จพระนเรศวรด้วย ในปัจจุบันนี้มีคนเดินทางไปไหว้สักการะน้อยมากครับ เพราะว่าด้วยเหตุที่ไม่ได้ตั้งอยู่ในตัวเกาะอยุธยา แล้วก็อยู่ค่อนข้างที่จะห่างจากสถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักก็คือพระราชวังอะไรทำนองนั้น และก็ยังมีเรื่องเล่าขานมาอีกหลายหลายเรื่องเลยครับ เกี่ยวกับวัดนี้ก็คือบอกว่าวัดนี้คือวัดที่สมเด็จพระนเรศวรทรงสร้างขึ้น แล้วก็นิมนต์พระมหาเถรคันฉ่องให้มาจำวัดอยู่ที่วัดนี้ ในตอนที่พระองค์ขึ้นครองราชย์แล้ว และวัดนี้ก็มีองค์เจดีย์นะครับ ที่เชื่อกันว่าเป็นเจดีย์ที่เก็บอัฐิของพระมหาเถรคันฉ่อง ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากพระปรางใหญ่ที่เก็บพระบรมอัฐิของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ถ้าพูดถึงพระมหาเถรคันฉ่องและสมเด็จพระนเรศวรแล้ว ก็คงจะต้องนึกถึงเรื่องของความ เหนือธรรมชาติ ปรากฏการณ์แปลกๆ ซึ่งก็มีอยู่จริงครับ คือวัดนี้เคยถูกบูรณะครั้งหนึ่ง ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ก็ได้มีการบูรณะเป็นครั้งแรก ก็มีคำสั่งให้ขุดลงไป ก็ลงไปบูรณะนะครับ ขุดลงไปก็เจอโกศขนาดใหญ่ ที่พระปรางเนี่ยนะครับ พอเจอโกศขนาดใหญ่ ลึกลงไปอีก ก็จะมีงูเห่าเผือก นอนขดอยู่ใกล้ๆ จากนั้น 30 ปีให้หลังกรมศิลปากรก็ลงไปเก็บสมบัติ และของมีค่าเพื่อนำไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ แล้วก็พบงูเห่าเผือกที่อยู่เฝ้าโกศขนาดใหญ่นี้ และเมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมาครับ ก็ได้มีการบวงสรวงเจดีย์ที่อยู่ในวัด ก็มีคนนะครับ พบงูเห่าเผือกเลื้อยออกมาจากช่องเจดีย์เช่นกัน เป็นเรื่องที่แปลกมากเลยจริงๆ ทำให้ครับ วัดนี้มีชื่อเสียงในหมู่ของนักจิตวิญญาณ ตามปกติแล้วนะครับ ความดีงามและตบะบารมีที่คนเรากระทำไว้เนี่ย เมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ จะถูกเก็บสะสมและฝังไว้ในมวลกระดูก เมื่อเสียชีวิตลงไปแล้วนะครับ นำร่างไปบำเพ็ญกุศลตามความเชื่อ พอเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเหลือแต่กระดูก และพลังงานตบะบารมีที่สั่งสมนั้นฮะ ก็ยังครบถ้วนอยู่ในกระดูก และนี่ก็เป็นเหตุผลเชิงวิทยาศาสตร์ ที่นักจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งไทยและต่างประเทศ สามารถรับคลื่นพลังงานจากเจดีย์ในวัดแห่งนี้ได้นะครับ และอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับวัดนี้ ยังไม่จบครับ ก็คือเกี่ยวกับพระสุพรรณกัลยา ในวัดนี้จะมีเจดีย์อยู่เจดีย์หนึ่งครับ เป็นเจดีย์ที่พระเอกาทศรสทรงโปรดให้สร้าง เพื่อเป็นอนุสรณ์ของสมเด็จพระพี่นางผู้เสียสละ นั่นคือพระสุพรรณกัลยานั่นเองนะครับ ก็มีหลวงปู่เกจิอาจารย์ชื่อดังรูปหนึ่งไปอัญเชิญพระอัฐิของพระพี่นางสุพรรณกัลยาจากแดนพม่ากลับมาเมืองไทย และได้แบ่งพระอัฐิของพระพี่นางส่วนหนึ่ง มาบรรจุ ไว้ในเจดีย์องค์นี้ด้วยนะครับ และเช่นเคยครับ อย่างที่ผมเคยกล่าวไปในคลิปตัวแรกที่เราได้คุยกัน เรื่องราวทั้งหมดไม่ใช่ความจริงเสมอไป ฟังหูไว้หูใช้วิจารณญาณนะครับ เพราะว่า เราอยู่ในยุคที่ ศึกษาได้แต่ตัวหนังสือเท่านั้นไม่สามารถที่จะลงลึกไปได้มากกว่านั้นนะครับ ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นจริงๆ มีอีกหลายๆเรื่องที่นักวิชาการหลายๆท่านก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่เรื่องจริง บางท่านก็ยืนยันเป็นอีกสถานที่หนึ่งไม่ใช่ตรงนี้ แต่ที่พูดถึงวัดนี้ก็เพราะว่าความเชื่อนี้ถูกยอมรับในหมู่นักวิชาการมากที่สุดนั่นเอง ผู้คนชาวบ้านที่อยู่แถบละแวกนั้นด้วยนะครับ วัดนี้เดิมทีเป็นวัดที่สวยมากๆครับ ถ้าไปก็จะยังคงเห็นถึงความขลัง แสดงความศักดิ์สิทธิ์ แต่ด้วยกาลเวลาได้กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างไป คงเหลือไว้แค่ร่องรอยอารยธรรมไว้ให้เราได้มองได้ศึกษา อิฐเก่าๆเหล่านี้แหละครับ คือสิ่งที่มีค่าที่สุด อิฐเก่าๆเหล่านี้เคยมองเห็นสิ่งต่างๆที่เรามองไม่เห็น อิฐเก่าๆเหล่านี้เคยเห็นกรุงแตก อิฐเก่าๆเหล่านี้เคยเห็น สงคราม อิฐเก่าๆเหล่านี้เคยเห็น ความแตกแยกของคนในสังคม อิฐเก่าๆเหล่านี้มีตำนานครับ บางที เราก็อยากจะให้อิฐเหล่านั้น ได้คุยได้บอกอะไรกับเราบ้าง ผมยังจำได้ครับ ครั้งแรกที่ได้ไปอยุธยา วันแรกที่ไปคือวัดใหญ่ชัยมงคล ผมลงจากรถคุณพ่อได้ผมก็วิ่ง วิ่งไปโผล่กอด ซากเสาเก่าๆ ไม่รู้ว่าตอนนั้นทำไปทำไมฮะ แต่ทำไปแล้วรู้สึกดีมากๆ ก็ไม่ได้ห่วงว่าเสื้อผ้า จะเปอะจะเลอะอะไร ถ้าเป็นไปได้ก็จะนอน ลงไปกับพื้นตรงนั้นนะครับ แล้วก็จำได้ว่า เก็บซาก ขยะ พวก ก้นบุหรี่เศษกระดาษอะไรพวกนี้ผมจะเก็บ หมดเลย เพราะไม่อยากจะเห็นเขาเปอะนะฮะ ไม่อยากจะให้ มองดูแล้วไม่สวยไม่สะอาดตา แล้วตอนที่ผมโตขึ้นมาแล้วพาเพื่อนไปเที่ยว เพื่อนคนไหน สูบบุหรี่ในวัดผมจะ ด่าหมด <laughs> ค่อนข้างที่จะซีเรียส กับเรื่องตรงนี้ครับ พออยู่ในวัดแล้วค่อนข้างจะเคร่งนะฮะ ไม่อยากจะให้ทำอะไร ที่เป็นการลบหลู่บรรพบุรุษ ของชาติเรา ผมไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ แต่ทุกครั้งที่ ได้ไปอยู่ที่นั่น ได้ไปที่อยุธยา มันทำให้ผม รู้สึก มีความสุข ได้ แล้วก็รู้สึก เศร้าได้ในเวลาเดียวกัน ผมรู้สึกว่ามันเป็นดินแดนที่ วิเศษที่สุดในชีวิตผมแล้วล่ะครับ ขอบพระคุณที่ฟังจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ